สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปาทูและ SPLMotor นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะปาทูจะมาแนะนำสำหรับ ยามาฮ่ารุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง MT-15 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคและความโฉบเฉี่ยวนะคะสำหรับรุ่นนี้ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Mono Focus LED ซึ่งถอดแบบดีไซน์มาจากรุ่นพี่อย่าง MT-10 ทำให้ช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยการขับขี่ในยามค่ำคืน หน้าปัดนะคะจะเป็นแบบ Full LCD นะคะ มาพร้อมด้วย shift light แล้วก็ไฟบอกเกียร์นั่นเองนะคะ เจ้า ยามาฮ่า MT-15 ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าแรงที่สุดในคลาส 150 cc ค่ะ เพราะเขามากับเครื่องยนต์ถึง 155 cc VVA นั่นเองค่ะ เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับ slipper clutch นะคะ ช่วยในเรื่องเวลาเราขับขี่ไม่ให้ล้อล็อกนะคะ เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ไม่ให้รถเกิดการลื่นไถลช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งโช้คหน้าของเรานะคะ จะเป็นหัวกลับแบบ upside down นะคะ ช่วยเรื่องของความนุ่มนวลเวลาเราขับขี่บนท้องถนนนั่นเองค่ะ และยางของเรานะคะขนาดยางหน้า 110 ยางหลัง 140 นะคะ ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีทีเดียวเลย ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะสำหรับท่านใดที่จะขับขี่ทางไกลนะคะ บอกเลยค่ะ มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และแกน Delta Box นะคะ บอกเลยค่ะว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ และมาพร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของอลูมิเนียมนะคะ ช่วยในเรื่องแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบานั่น